ท่านผู้ชมครับ ที่บ้านพ่อตาของเสี่ยเจี๊ยบนะครับ
บ้าน
ก็คือ
บ้านลุงนง
ลุงอะไรนะ
ลุงนงลุงนง
ลุงนง
ครับ
ลุงนงหนองลี นะครับ ซึ่งท่านได้เป็นพ่อตาของเสี่ยเจี๊ยบนะครับ ซึ่งก่อนหน้านั้น ตอนท่านยังอยู่นี่ก็
ทำพวนวัว
ทำพรวนขาย แล้วก็คือ มีคนมาติดต่อซื้อประจำมาเนาะพูดง่ายๆนี่นะครับก็เรียกพรวน ลองไล่ทีละอันได้ให้ผมฟังดิเป็นไงเอา
วัวนอก พวนวัวนอก
ผมลองหยิบเย็บหยิบมาเลย เดี๋ยวเสี่ยเจี๊ยบหยิบมาให้ผมโชว์เลยนั่นแหละหยิบมาได้ละนี่นะครับพรวนวัวนอกนะครับนี่ครับเขาเรียกพรวนอะไรพรวนเพชรหรือพรวนอะไร
พวนเพชรครับ
พรวนเพชร
พวนวัวนอกอันนี้พวนวัวรองครับ
นี่พรวนวัวรองนี่ครับ
เพชรเหมือนกัน
พรวนเพชรเหมือนกันนะครับเนี่ย
เราอานูนชุดนูนพวนธรรมดา
พรวนคานพรวนอะไรทั่วไปเนาะ
พวนวัวนอก
วัวนอกครับแต่ไม่ได้
พรวนวัวนอกเหมือนกัน
วัวนอก
ติดเพชร
อ๋อที่ว่าไม่ได้ติดเพชร
ครับ
อ๋อ อย่างพรวนวัวนอกกับพรวนวัวรองนี่เพชรนี่ราคาเท่าไหร่
ตอนนั้นเส้นเท่าไหร่
เขาทำมาเส้นละ5,000ครับ หัวทำเพชรอย่างเดียวครับ
เออ
เส้นละ เนี่ย
ชุดเนี้ยเท่าไหร่เนี่ย5,000ใช่ไหมเนี่ย
เนี่ย
ที่ทำอ่ะ
คนนี้ชุดเนี้ยนะ5,000พรวนวัวนอกเนี่ยเพชรนะถ้าเป็นธรรมดา
ธรรมดาก็เส้นละพัน
เนี่ย 1,000เนี่ยนะ
เส้นละพัน
พวกนี้มันใช้ฝีมือในการถักเลยเนาะ
ครับผม
นี่นะท่านผู้ชมนี่เนี่ยถักเขานะครับเนี่ย อย่างที่บอกอยู่ตัวนี้ใช้เวลาประมาณ2 วันนะคน2 วันไม่ถึงคนเก่งอ่ะคนที่เก่งๆอ่ะ
กลางคืนเลือกกลางวันเลย
ออกกลางคืนด้วย
เขาไม่ได้ไปร้านเขาก็นั่งทักคน
นั่งถักพูดง่าย โอ้นี่นะครับผมก็เพิ่งเคยเห็นที่ว่า
มี
เขามาปั้นกันแต่ผมไม่ขายเอาเก็บไว้ใช้
พวน
ที่เยอะอยู่ก็นายกวัน นายกวันก็กำนันสมใจอ่ะ10 เซนวนวัวนอกอย่างเดียวเลย
อ๋อ
เขาเอาไปชุดเดียว10 เซน
เนี่ยพวนวัวรองดูนี่ดูวัวรอง
วัวนอกเลย
นี่ตัวรองตัวนี้นี่ก็นอกเลยเนาะ
คู่นี้วัวนอก
เนี่ย รองจะยาวกว่าหน่อยใหญ่กว่าหน่อย ว่าเท่ากัน
ไอ้ได้ใหญ่
อันนี้ใหญ่กว่า
ใหญ่กว่านะว่าใหญ่กว่า
เอาไปใส่วัวรองไป
เนี่ยวัวรองจะใหญ่กว่าเรียกพวนเพชร พวกนี้มันใช้งานจริงได้เลยพวกนี้เนาะ
ครับ
คือในสนามจริง
สนามจริง
ใช้ได้เลย
ตอนที่เขาอยู่เขาใช้เขา
ครับ
ครับนี่ก็เพราะว่าเขาเสียก็
ยัง
ไม่ได้เอามาใช้
ไอ้ 5,000เนี่ยไอ้เพชรไม่หลุดแล้วเนี่ยหลุดไหม
มันก็มีรูดมาก
มันก็ไม่หลุด
ไม่หลุดเนาะ แต่พูดง่ายงาน พูดง่าย ยกตัวอย่างว่าถ้าวัวเราดังๆเนาะเราก็อยากให้วัวเราสวยๆอ่ะ วัวนอกเนี่ยใส่พวนเพชรอ่ะเนาะ
แต่ผมไม่ได้เอาออกใช้
โอ้
เอาเก็บไปดู
ตอนนั้นก็ผูกไอ้ลูกบีทที่ว่าตอนหนุ่มๆมานะครับ
เนาะนี่แหละฮะเนี่ย นี่แหละครับพวนเขาเรียกพวนที่เราใส่ซ้ำใส่คอวัว ใส่คอวัวแล้วก็
วิ่ง
วิ่
ครับ
งในสนามแข่งขันนะ โอ้เนาะ
นี่จะเป็นธรรมดา
นี่เนี่ยเป็นพวนธรรมดานะครับเนี่ย
คนว่านอกธรรมดา
พวนวัวนอกธรรมดาที่เส้นละพันนะตัวนี้เส้นละพัน เนี่ยนะ นี่นะผมก็มีโอกาสได้ชม พรวนของ
ลุงนง
ของลุงนงหนองลีนะครับ ซึ่งเป็นพ่อตาของเสี่ยเจี๊ยบนะครับ เนี่ยครับพรวน บางท่านที่อาจจะไม่รู้ครับว่าพรวนก็คือเชือกที่สำหรับมัดคอวัวนะพูดง่ายพูดภาษาง่ายๆสำหรับมัดคอวัวแล้วไว้ ใช้สำหรับแข่งขัน
ใช่
นะแข่งขัน ผูกคอวัวแล้วไปผูกกับราวอีกรอบหนึ่ง นะครับ แต่ภาษาวัวเขาเรียกว่าพรวน
ทำเอง ทำไม่ใช้เอง
ตัวนี้ทำไม่ใช้เอง
ครับ
นะครับ ตอนนี้ไม่มีใคร มีคนสานต่อ
ไม่มีเจ้านี้พอเป็นมั่ง
ลูกนี่ลูกสาวของเสี่ยเจี๊ยบก็พอเป็นบ้าง เก็บผมว่าน่าจะ ฝึกให้เก่งผมว่านะ ฝึกให้เก่งแล้วก็มันเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านนะพวกนี้นะ
ครับผม
คือถ้าไม่มีใครสานต่อนี้ก็ มันก็หายไปเลยอ่ะ
ครับ
บางท่านก็อาจจะยังไม่เคยเห็นเนี่ยปูนเพชรปูนอะไรเนี่ยนะท่านผู้ชม
เขา
เนี่ยเจี๊ยบต้องจับอีกรอบไหม
เขาจะเข้าตุ่มสวยครับ
ดูเนี่ยเขาเรียกว่าเข้าตุ่มแล้วเนี่ย เขาเรียกเข้าตุ่มเนาะ
ครับ
เนี่ย
นี่ชุดนี้เขาทำไว้ไม่ต้องใช้เชือกผูกครับ
เนี่ย
ล็อกได้เลย
ล็อกได้เลยใช่ไหม
ล็อกเลย
อ๋อเข้าไปมันล็อกปักเลยใช่ไหม เนี่ย หาชมยากนะครับท่านผู้ชมเนี่ยครับ สำหรับท่านผู้ชมที่ไม่ได้อยู่วงการวัวลานนะครับ
อืม เป็นคน
ที่ท่านผู้ชมโดยทั่วไปนะครับ เนี่ย
ไม่ใช่ถุงผูกเขา
ชุดนี้ไม่ต้องใช้ถุงผูก
ผูกแค่ก็ผูกกับผูกแค่นี้เขาจะทำของเขาไว้
อ๋อเขาจะมี
ครับ
mark ไว้เลยห้ามเกินนี่ครับ
ครับ หรือว่า
ห้ามผูกเกินตัวเนี้ย
ของเขาเขาจะทำของเขาไว้พวนแต่ละตัวแต่ละตัวของเขาเลย
เขาจะมี mark ไว้เลยว่าผูกยาวได้แค่ไหนแค่ไหนอ่ะ
ครับ
นี่แหละครับ คือพรวน ของวัวลานนะครับวัวลานนะครับ ก็ ทางช่องตลอนเที่ยวไทยก็มีโอกาสได้ชม นะครับ ตรงนี้นะครับ